เอา ย่อสวยๆ สิ ว่าย่อ ว่าย่อ
มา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 พี่น้อง มื้อนี้สิพามาเอาบุญ เฮ้อ มีบุญอีหยังดอก มื้อนี้คิดอยาก อยากกินข้าวต้มมัด บ้านข้อยเอิ้นว่าข้าวต้มโคน มาพี่น้อง สิพามาห่อข้าวต้มมื้อนี้ มีงานเด้อ งานวันเกิดหญิงเพชร หญิงเพชรเกิดอยากกิน แถแดแดแดม แถแดม แถแดแดแดม ขั้นตอนแรกตัดตอง โอ้ ตัดตังก็เป็นกำลังใจให้เด้อ ตังสิได้กินบ่น้อ ตองนี่ก็ตัดเอาอยู่หลังห้องนี่แหละพี่น้อง ได้กล้วยมาหวีน้อยๆ หวีหนึ่ง อันนี้ก็ส่วนประกอบ ส่วนผสม วัตถุดิบ มีตอง มีใบตอง มีกล้วย มีข้าวสาร ส่ำนั้นล่ะ บ่มีอิหยังมากมาย อันมื้อนี้ลองเบิ่งซื่อๆ ว่ามันสิสุกบ่ มันสิได้กินบ่ รอติดตามนำกันเด้อพี่น้อง <laughs> ตัดตองออกมาก็เป็นคนละทาง ต่อไปเฮาก็สิมาปอกกล้วย ปอกกล้วยไว้ก่อน โรยเกลือนิดหน่อย เพิ่มรสชาติตัดหวาน เพื่อความกลมกล่อมและนัวลึก นี่พี่น้อง เฮาก็สิเริ่มห่อเลย แหวนเพชรว่าเอาข้าวบ่หลายเด้อ เอาข้าวบ่หลาย เน้นกล้วย เพิ่นว่า นี่ใส่หน่อยๆ หยิบมือหนึ่ง เริ่มต้นการห่อแล้ว กลีบไม้กลีบมือพุ้นเด้ พอได้อีบ่ล่ะพี่น้อง พุ้นหน้าทาเพิ่นกลีบ <laughs> เป็นมือหรือแหนงขาน่ะ เฮ็ดตุปุติปิอยู่ <laughs> ห่อไปเรื่อยๆ ขั้นตอนการห่อ ได้แล้วจีบหนึ่งแล้วเฮาสิมามัดใส่กัน เขาค่อยเอิ้นว่าข้าวต้มมัด นี่ได้คู่มันแล้วพี่น้อง ฮักกันกลมเกลียวคือข้าวต้มมัดนี่ล่ะ เฮ็ดจั่งใดก็บ่พรากจากกัน คันคนบ่แกะกิน เสร็จเรียบร้อย อันที่หนึ่ง หมุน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 แน่นหลายจนบ่สุกพี่น้องเอ้ย ข้อยอยากบอกอยู่ <laughs> เฮาก็สิห่อไปเรื่อยๆ ได้แล้วหนึ่งอัน ข้าวต้มมัดบ้านข้อย อันนี้ใหญ่สิล่ะ คูลูคีรีคือคนห่อนี่ล่ะ <laughs> ครบแล้ว อันนี้ได้ทั้งเบิดหกอัน เฮาก็สินำไปต้มเด้อจ้า บัดนี้นำไปต้ม ข้าวต้มมัด บ่ได้เอาไปนึ่งเด้ เอาไปต้มนี่ ต้มใส่น้ำร้อนไปเลย นี่บ้านข้อยเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ หย่อนปลองปองแปงลงไป ปิดฝา ต้มไว้ประมาณชั่วโมงบ่ได้ดอก สุกแล้ว ต้มเบิดมื้อเบิดเว็นจนใบตองเปลี่ยนสี มา เฮามาลุ้นกันบัดนี้ว่ามันสิสุกบ่พี่น้อง แกะ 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 ว่าซั่นแม่นเพิ่นว่า น่าได้กินให้ข้าวต้มนะ แกะ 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 ว่าซั่น นี่ แต้ม สุกสวย โอ้ แซ่บเด้อ จิ้มน้ำตาลจักหน่อย เดี๋ยวคลิปหน้าสิขูดบักพร้าวใส่ผสมน้ำตาล เฮ็ดข้าวหัวหงอก แซ่บๆ เลย อุ้ย ลองนม <laughs> จ้า สำหรับคลิปข้าวต้มมัดขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า เว้านัวหัวม่วนกันซื่อๆ ดอก หลายคนก็สิเฮ็ดเป็นอยู่ดอก พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า